เย้ สนุกไหมคะ ชอบไหมคะอ่ะถือนี่ค่ะมิลิน่า อ่ะยกขึ้นสูงๆลูกใส่ลมค่ะโอ้เก่งมากค่ะ ไปเดินมานี่เดินมากับแม่มาเดินมากับแม่ค่ะแม่พาเล่นน้ำโอ้โหเปียกช่างมันไม่เป็นไรลูกเปียกช่างมัน ลงมาเลยลูกลงมาเลย เออ เย
ได้ไม่เอาลงไปลูกน้ำ
้ นี่คือซีทะเลค่ะ
มาพาเดินมา
เดินมานี่เดินมานี่ค่ะเดินมานี่ โอเคอ่ะพี่ลินชู เปียกช่างมันลูกป๊าป๊ามาม่าอยู่ไม่ต้องกลัวค่ะวันนี้มาเปียกนะคะ
ไม่ได้ขับเรือไป ป้าจะ
เหรอเดี๋ยวพาเดินตื้นๆสิ
ไม่ใช่เบาะหนังลูก